สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกทิพย์จรินนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะนะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรค่ะ 2 สีนะคะ สีละ 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ นะเราจะจับริบบิ้นมานะคะ เราจะพับริบบิ้นให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ เส้นที่ 1 ค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 นะคะอ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมาแบบนี้ ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ นี่นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้น สอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้ค่ะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้แบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ เห็นนะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ 4 เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 ไปค่ะ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา 1 เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม 3 เส้นค่ะ นะคะ จับพาดข้าม 3 เส้นไป นะ พาดข้าม 3 เส้นค่ะ พาดข้าม 3 เส้น พาดข้าม 3 เส้นค่ะ ค่ะ แล้วเราจะเหลือริบบิ้นนะคะ 3 เส้นสุดท้ายนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมาแบบนี้ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาค่ะจับพัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ นะคะดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นนะคะสอดไปตามแนวริบบิ้นนะ1 2 3นี้นะคะสอดลอด3เส้นไปค่ะ จับสอดลอดไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นมาค่ะ จับริบบิ้นนะคะพับมาด้านหลังนะคะ1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลัง1ครั้งค่ะ สอดลงไปค่ะ นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง1ครั้ง แล้วก็ไปพับไปด้านหลังอีก1ครั้งค่ะ สอดลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปค่ะ สอดลอด3เส้นกลับไปนะคะ นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะคะได้แบบนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 35 เซนติเมตรค่ะ 2 สีนะคะ สีละ 8 เส้นนะ จับมานะคะ 2 สีนะคะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีเหลืองไว้ด้านบนแบบนี้นะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันค่ะ นะคะ แล้วเราก็สอดเข้าไปแบบนี้ สอดเข้าไปนะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ ค่ะ นี่ค่ะ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เราริบบิ้นออกมานะคะ เราจะทำเส้นสีขาวก่อนนะ เส้นสีขาวนะคะ พับมาด้านหลังนะ พับตัดมุมมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลัง1ครั้งค่ะ นะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดลงไป นี่ค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นะคะแล้วก็สอดลงไปนะเส้นสุดท้ายนะคะ นะคะเราก็จะได้แบบนี้ สอดเสร็จแบบนี้นะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาเส้นสีเหลืองนะคะเส้นสีเหลืองนะ เปิดริบบิ้นมานะคะ จับพับมาด้านหลังนะคะ1ครั้ง พับมาด้านหลังอีก1ครั้งค่ะข้าม1เส้นนี้นะคะมาสอดตรงนี้นะ ข้ามมา1เส้นค่ะนะคะ นะคะ นะ พับมาด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลัง สอดลงไป นะคะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดลงไปในนี้ นะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้ พอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะ พลิกกลับด้านนี้นะคะพลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะทั้งสองเส้นนะแบบนี้นะคะสอดบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี้ค่ะสอดไปแบบนี้ นะคะ ดันไว้นะ ดึงไป นะคะ นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะ พอเราจะตัดปลายริบบิ้นก่อนนะคะ ปลายริบบิ้นที่ ไม่เสมอกันนะคะ เราจะตัดทิ้งก่อนนะคะ นะ จะทำให้ง่ายต่อการสอดนะคะ ถ้าปลายริบบิ้นต้องเสมอ ถ้าปลายริบบิ้นเสมอกันแล้วเวลาสอดมันจะง่ายนะคะ นะคะ นะพอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จับริบบิ้นมา นี่ค่ะ พับลงมาแบบนี้นะคะ พับลงมาแบบนี้นะ นะคะ สอดลงไป นะคะ ไปแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะ เราก็พับสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะนะ เปิดริบบิ้นออกมา พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะคะบิดเป็นกรวยมาแบบนี้นะ นะคะ สอดลงไป นะคะก็จะได้แบบนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะเราจะตัดปลายริบบิ้นนะคะทิ้งก่อนนะนี่นะคะให้เหลือประมาณนี้ นะคะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นะ แบบนี้นะคะเปิดริบบิ้นออกมา พับสอดขึ้นไปค่ะ นะคะ สอดขึ้นไปแบบนี้ นะคะ พับสอดขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกทิพย์จรินนะคะสวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ